จ้า มื้อนี้จ้า มื้อนี้สิมาเสนอเมนูอ่อมหมูจ้า นี่เด้อเครื่องปรุงจ้า นี่แม่ก็ตั้งหม้อเรียบร้อยแล้วจ้า นี่จ้าหม้อก็ใส่หมูลงไปเลย รวนหมูก่อนเด้อจ้า รวนหมูให้มันเข้ากันก่อนจ้า รวนหมูพอเนื้อหมูอั่น ที่อ่อมเนื้อหมูเสร็จแล้วก็ใส่เครื่องแกงที่เราตำไว้เลยเด้อจ้า คั่วให้มันเข้ากันจ้ะ มันสิหอม คั่วให้เครื่องมันเข้ากันเลยเด้อจ้า รวนเนื้อหมูให้หอมเลยเด้อจ้า คั่วใส่พริกแกง พอมันหอมมันเนื้อหมูเรา เบิ่งว่าเนื้อหมูเราสุกไปจ้า คนรวนให้มันเข้าให้มันสุกเลยเด้อจ้า เราก็เบิ่งเอาว่าเนื้อหมูเรามันสุกไป เราก็ค่อยรวนไปจั่งซี้ล่ะจ้า มันสิได้หอม อย่าเปิดไฟแรงเด้อจ้า เปิดไฟแรงมันจะไหม้จ้า หม้อจะไหม้ เพราะว่าเรารวนใส่น้ำซื่อซื่อจ้า พอเราเบิ่งเนื้อหมูเรากำลังสิสุกจ้า เราก็ใส่น้ำปลาร้าจ้า น้ำปลาร้าของ ของแม่นางตวงไว้นี่ช้อนทัพพีหนึ่งเด้อจ้า รวนหมูสุกแล้วแม่นบ่ค่ะ ก็เติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่งจ้า เติมน้ำลงไป แล้วมันก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้เด้อจ้า ใส่บักเขือลงไปก่อนเลยเด้อจ้า เพราะว่าบักเขือมันสุกช้าจ้า ต้องคอยบักเขือสุกก่อนเด้อจ้า ถ้าบักเขือสุกจักคราวเด้อจ้า ถ้าบักเขือสุกแล้วเราจั่งใส่ผักตัวอื่นลงไปจ้า เพราะว่าบักเขือมันสุกยากจ้ะ จ้า เราก็ท่าจักคราวเด้อจ้า ให้ผักสุกแล้วเราค่อยเติมผักอย่างอื่นลงไปจ้า จ้า จ้า บักเขือเราสุกแล้วเนาะจ้า บัดนี้ก็ใส่ผักตัวอื่นลงไปเลยเด้อจ้า เนี่ยผักหมู่นี้มันสุกง่ายจ้ะ พอบักเขือสุกแล้วก็ใส่ผักอย่างอื่นตามลงไปเลย ผักนะคะ แล้วเราก็คนเลยเด้อจ้า นี่เด้อจ้า ผัก พอผัก พอผักเรายุบลงไปแล้ว เราก็ปรุงรสได้เลยเด้อจ้า ใส่ผงผงนัวจักช้อนหนึ่งจ้า ใส่ผงผงนัวแล้ว เราก็ตามด้วยข้าวคั่วเราเลยเด้อจ้า ที่เราเตรียมไว้ ข้าวคั่วลงไป เพราะว่าเราเฮ็ดอ่อมหมูเราใส่น้ำปลาแดกไปแต่ทีแรกแล้ว เราชิมเบิ่งก่อนก็ได้จ้ะ ย้านมันเค็มจ้ะ เราค่อยปรุงใหม่จ้ะ ปรุงรสแล้วก็ชิมเลยเด้อจ้ะ อือ จ้า แซ่บแล้วส่ำนี้ล่ะจ้า อ่อมหมูของแม่นางแล้วตักใส่ถ้วยเลย นี่จ้า เสร็จแล้วจ้า อ่อมหมูแม่ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยจ้ะ ส่ำนี้ล่ะจ้ะ